สวัสดีครับ ผม พงศักดิ์ จันนินนะครับ ชาวไร่อ้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการทำไร่อ้อยตั้งแต่สมัยใหม่ เพราะว่า สมัยก่อนนี้เราทำไร่อ้อยก็จะเน้นปลูกอ้อยเฉพาะช่วงฤดูฝน แต่ว่าพอฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนในการทำไร่อ้อยของเราต่อไป ผมก็ได้มีความโชคดีตรงที่ว่าได้ไปรู้จักกับบริษัท NakhonsawanSteel ได้มาสอนแนะนำเกี่ยวกับการปลูกอ้อยข้ามแล้ง ก็ทีแรกก็ไม่เชื่อว่าการปลูกอ้อยข้ามแล้งในเขตเพชรบุรีจะทำได้ เพราะว่าเคยได้ยินมาแต่ทางภาคอีสานปลูกอ้อยเดือนตุลา เพราะว่าทางทางโน้นเขาเป็นดินดินทราย แต่ทางบ้านผมเนี่ยจะเป็นดินร่วนแล้วก็ร่วนเหนียว ก็ไม่ไม่คิดว่าการปลูกอ้อยข้ามแล้งจะทำได้ ก็ได้ไปดู ผมก็ได้ไปดูงานที่ของโรงงานมิตรเกษตร แล้วก็ได้คุยกับพี่เจี๊ยบผู้จัดการฝ่ายไร่ว่าท่านก็แนะนำว่าให้เราทำอ้อยข้ามแล้ง มีการพักที่เตรียมดินปลูกพืชระยะสั้นเพื่อปรับปรุงดิน เพราะว่าสมัยก่อนนี้เราไม่เคยพักที่ไม่เคยปรับปรุงดิน ไม่เคยคืนอะไรให้ดินเลย ท่านก็แนะนำให้เราปลูกพืช ผมก็ได้มาลองทดลองทำดูเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว ก็ประสบความสำเร็จได้บางส่วน ก็ยังเพราะถือว่าเราเพิ่งจะเริ่มทำแต่ว่าถ้าเป็นแนวทางระยะทางยาวๆแล้วเนี่ยผมว่าเป็นวิธีการที่ดีครับ วิธีการปลูกอ้อยข้ามแล้งของเราก็คือเราจะเน้นพักที่เตรียมดินครับ พักที่ของเรานี่ก็คือเราก็จะไม่ปลูก เราก็จะเตรียมดินคือไถพรวนลากริปเปอร์เพื่อเก็บน้ำไว้ข้ามแล้ง ถ้าเราจะปลูกพืชอื่น เราก็จะปลูกประเภทถั่ว หรือว่าชาวไร่บางพื้นที่ก็อาจจะปลูกข้าวโพด หรือว่าจะปลูกพืชระยะสั้นตามถนัดของแต่ละคนนะครับว่าง่ายๆคือเราก็จะพักที่พอประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาหลังจากหมดฝนแล้วรถไถเริ่มทำงานได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีการเตรียมดินปลูกอ้อยให้ไวที่สุดใช้ระยะเวลาไม่นาน คือวิธีการเตรียมดินของผมก็คือช่วงช่วงก่อนที่ว่าเราจะพักที่เราก็จะลากริปเปอร์ไว้อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนทำอยู่สองครั้งครับตัดเป็นตามหมากรุกคือหลังจากนั้นเสร็จพอช่วงปลายฝนต้นหนาว เราก็จะมาทำการเตรียมที่ว่าจะปลูกอ้อยข้ามแล้งก็คือเราจะเอาลง ยี่สิบสอง จานพรวนไปก่อนประมาณ สอง ครั้งดูว่ามันมีวัชพืชหรือมีหญ้าอะไรที่ว่ามันอยู่ในแปลงไหมคือเราจะทำดินให้ร่วนตุยประมาณหน้าดินประมาณสักสิบห้าเซนหลังจากนั้นเราก็จะ mark ร่องอยู่ที่เมตรหกสิบแล้วก็จะปลูกเลยแต่ในระยะการทำดินเนี่ยผมจะเตรียมไม่เกินสามวันต้องต้องทำให้เสร็จในพื้นที่ที่เราจะทำต่อหนึ่งแปลงเราจะไม่เน้นการทำแปลงใหญ่ๆเราจะทำสมมติในสิบไร่เราจะทำในวันเดียวให้เสร็จแล้วเราก็จะปลูกให้เสร็จในสิบไร่เพื่อรักษาความชื้นเอาไว้
มันจะไม่มีผลแหละ
ไม่มีผลครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราได้เอาจากใช้ธรรมชาติมาใช้ในส่วนที่เสริมที่ขาด คือมันไม่ได้เอามาใช้กันแบบรุนแรงขนาดหมายความว่าสิ่งที่เราเติมเข้าไปอ่ะมันไม่ได้เยอะซะจนทำให้ดินอ่ะธาตุอาหารในดินอ่ะมันมันเสียคุณภาพดินไป มันใส่ตามที่อ้อยต้องการก่อน คราวนี้ถ้าดินในดินมี P มี K เยอะ
หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิล
มันก็บางส่วนตรงไหนที่ขาดมันก็จะไปดึงในดินออกมาใช้นิดหน่อย แต่ว่าในดินก็ยังมีอยู่ มันก็จะกลายเป็นว่าทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีก คือสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันให้เป็นการให้แบบพอดี ไม่ได้ให้แบบเหลือ ให้แบบพอดี พอเราให้พอดีตูมปุ๊บเนี่ยถามว่าอ้อยมันกินได้มากขึ้นไหมก็เหมือนกับว่าให้เอ้ยเราให้กินข้าวจานหนึ่งอ่าเปรียบเทียบว่าแล้วเรากินข้าวจานหนึ่งแต่จะให้กินสองจานกินได้ไหมเราก็กินได้ไงมันก็จะกลายเป็นเด็กอ้วนไงแต่เรากินได้ไหมเราก็กินข้าวสองจานได้
ครับ
แต่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราให้มันกินสองจานบางทีมันเยอะไป
อ้วกอ่า
เราก็ให้กินจานเดียวตัวนี้ที่สิ่งที่เราคำนวณคือปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ยคือเราเน้นให้กินแค่จานเดียว มันกำลังดีแข็งแรงกำลังดีโตกำลังดี แต่ถ้าใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมได้คุณกิโดก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ได้ แต่เขาก็อาศัยว่าขนาดเนี้ยอ้อยมันพอดีพอดีอยู่แล้ว แต่ถ้านายถามว่าเอาเฮียบอกเอาแล้วถ้าดินผมมันมีไอ้พวกนี้ไอ้นี่ก็กลายก็จะดีขึ้นไปอีกก็คือมันจะอ้วนขึ้นไปอีกไงแต่ถ้าถ้าเราใส่น้อยลงล่ะอะไรน้อยลงมันจะไม่พอกินแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าดินตรงเนี้ย
ใช่
มันมีพอหรือมันมีไม่พอ
มีพอหรือไม่พอนี่ไง
อ่าคราวนี้ถ้ามันไม่พอขึ้นมาปุ๊บไอ้ที่ให้ไปนะขาดเลยผอมเลยทีเนี้ยแต่เฮียจะเสี่ยงไหมอ่ะเพราะต้องบอกก่อนนะพีในที่อยู่ในสภาพดินบางครั้งพืชเอามาใช้ไม่ได้
ก็ใช่ไงตรงเนี้ยที่ที่ผมเต็ง
เพราะมันเอามาอยู่ในรูปอีกพีอีกประเภทหนึ่งซึ่งรากรากพืชกินไม่ได้
ครับ กินไม่ได้กินไม่ได้
แต่ไอ้ธาตุอาหารที่เราใส่อันเนี้ยคือพืชกินได้
ก็ที่ว่าพูดถึงว่ามันมันไปตรึงในตัวพีตัวเนี้ยแล้วมันปล่อยมาให้เรากินไม่ได้ไง
มันกินไม่ได้ อันนี้ถ้าเฮียไปตัดตูมปุ๊บก็เหมือนกับว่าลดปริมาณอาหารให้มันเหลือครึ่งหนึ่งมันก็จะผอมไง
ก็ยัง
มันก็โตเหมือนกัน
อ่ะยังยังสมมุติว่า
แต่ลำหนึ่งอาจจะสมมติสองโลก็อาจจะเหลือสักโลครึ่ง
ก็ยังยังนี่นี่ผมก็คิดไปเองไงนะยังแปดสี่หกศูนย์ เฮียให้ mark ไปเพื่อที่ว่าเราจะไปตรึงความชื้นจุดนั้นจุดที่สามสิบเซนเพื่อไปตรึงความชื้นตอนเรา mark ซีมินิ
อ๋อเพื่อให้รากมันลงไปข้างล่าง
เพื่อให้รากลงไปข้างล่างแต่
แล้วก็ไปเอาอาศัย
ความชื้นข้างล่าง
ธาตุอาหารกับความชื้นข้างล่าง
ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาใช้ในยามแล้ง
แต่ทีเนี้ยผมก็มามองว่า mark เราก็ใช้สิบแปดสี่หกศูนย์ตอนปลูกเราใช้สิบหกยี่สิบศูนย์
ครับ
แต่ทำไมตอน mark เราเราไม่เอายูเรีย mark เพราะว่ายูเรียเนี่ยมันเราเห็นว่ามันดึงความชื้นมันดูดความชื้นได้มากกว่าสิบหก สิบแปดสี่หกศูนย์นี่ผมถามถามไม่มีความรู้จริงๆแต่ว่ามันมาคิดทำไมไม่ใช้สี่หกศูนย์ศูนย์
ตอน
ตีมินิ
ก็มันก็มีอยู่แล้วสิบหกสี่สิบแปดสี่สิบหกมันก็มีตัวหน้าอยู่แล้วซึ่งมันก็พอแล้ว
สี่หกศูนย์มันแพงเราใช้สี่หกศูนย์ศูนย์เลย
โอ้ไม่ได้ไงเพราะว่าจริงๆ
เพราะ
รากเขาชอบฟอสฟอรัสไง
เขามันมีในดินอยู่แล้วไงแล้วแล้วเราแล้วเราก็
แล้วแล้วถ้ามันไม่มีทำไง
ก็มันเราเราก็ตอนปลูกเราก็ใส่สิบหกยี่สิบศูนย์ไปมันก็มีอยู่แล้ว
มันไม่มันอยู่ในตำแหน่งคนละตำแหน่งกันเลย คือตอนปลูกเนี่ยเวลาเราปลูกเราปลูกเนี่ยปุ๋ยมันอยู่แค่สิบห้าเซนเองแต่เราต้องการให้รากมันลงไปลึกยิ่งเป็นเมตรได้ยิ่งดีแต่ว่า
อ่ะแต่ว่า
ไอตัวที่ทำให้รากมันวิ่งไปหา เนี่ยก็คือตัวกลางก็คือฟอสฟอรัสไง
อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวหน้า
ไม่ใช่มันไปเพราะว่ามันไปหาความชื้นเหรอ
มันไปหาความชื้นเฮียแต่ความชื้นเนี่ยมันมีทั่วไปหมดเลยแต่มันจะดิ่งไปหาตรงนั้นได้ก็คือมีตัวปัจจัยล่อมันไป
ก็ก็ล่อเราเรามีสี่หกศูนย์ศูนย์ไง
มันไม่ชอบกินไง รากมันไม่ชอบ
แต่มันก็ต้องไป
มันไปไหมมันก็อาจจะไปแต่มันไม่ได้ไปเยอะแต่วัตถุประสงค์คือเราต้องการให้มันรีบดิ่งไปอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันรีบมันดิ่งไปอันนั้นเป็นประโยชน์กับอ้อย แต่ถ้าเฮียไปใช้สี่หกศูนย์ศูนย์มันก็ไปไหมมันอาจจะไปแต่มันไปหน่อยนึงแต่มันอาจจะไปที่อื่นมันไม่ดิ่งไปทางนี้มันอาจจะไปข้างๆก็ได้คราวนี้พอมันไปข้างๆปุ๊บไอ้รากลึกเราน้อยปุ๊บพอแรงปุ๊บอ้อยเราไม่สู้แรงเลยพอรากมันลงไปข้างล่างน้อยน้อยจนเกินไป ไม่สามารถเลี้ยงกอเลี้ยงเหล่ามันได้แต่ความหมายของคุณยูโดคือต้องการที่จะเอาฟอสฟอรัสไปเลี้ยงยิ่งสามารถเลี้ยงได้ทุกยี่สิบเซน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 ลงไปได้ข้างล่างเรื่อยๆนะยิ่งดีไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าคุณมีเครื่องมืออะไรอะที่คุณจะไปล่อให้มันลงมาทีละยี่สิบยี่สิบยี่สิบหรือสิบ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 ล่อดักไปทีละด่านเลยกินด่านนี้เสร็จก็ลงมาด่านนี้กินด่านนี้ลงคุณจะเอาเครื่องมืออะไร
เพราะเพราะปกติเนี่ยถ้ามันมีความชื้นมันลงไปมันก็จะลงไปวันประมาณเซนหนึ่ง
ใช่แต่มันไม่แตกรากไง
ใช่ไหมแต่มันไม่แตกราก
รากมันจะแตกตัวของมันออกมาได้ก็คือมันกินฟอสฟอรัสแล้ว
กินฟอสฟอรัส
ใช่ครับเพราะรากชอบกินฟอสฟอรัสครับรากชอบฟอสฟอรัสครับ เขาถึงได้คุณยูโดเนี่ยเขารู้เลยว่าดินถ้าดินแปลงไหนดูสภาพดินแย่ๆเขาเอาฟอสฟอรัสหว่านเลย เขาเอาฟอสฟอรัสเนี่ย ขวางแปลงยาวแปลงเนี่ยใส่อย่างนี้เลย เอา เอ็ม พี ไอ เนี่ย
ครับ
สามสิบเซนยี่สิบห้าเซนเนี่ยใส่ขวางนี้อย่างนี้เลย เราเราต้องรู้ว่าอะไรชอบอะไร ดินไม่ดี ฟอสฟอรัสเป็นเรื่องสำคัญ ต้องเอาฟอสฟอรัสมาเล่นมัน ก็คือเอาฟอสฟอรัสมาขวางฝังไว้ก่อนเลย ฝังในระดับ ยี่สิบ เซนหรือ ยี่สิบห้า เซนหรือ สามสิบ เซนฝัง ฝังให้ทั่ว แล้วค่อยมาเตรียมดินแล้วก็ปลูก หรือบางทีเตรียมดินแล้วก่อนมินิก็คือ ripper ยี่สิบสอง จานเรียบร้อย แล้วก็เอา เอ็ม พี ไอ มาฝังขวางแปลง ใส่ฟอสฟอรัสไปประมาณสัก สามสิบ โล ก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ก็ได้ เพื่อสร้างให้รากอ่ะมันออกมาเยอะๆ
แล้วมันมีตัวกลางตัวเดียวไหมตัวฟอสฟอรัสโดด
ก็ส่วนใหญ่เราก็จะมีคู่กับก็คือ สิบหก ยี่สิบ หรือ สิบแปด สี่สิบหก รวมไปด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้คุณกิโดก็จะชอบใช้สูตรประมาณเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้ดินไม่ดีรากก็จะไม่ค่อยไป เพราะฐานคือคือคือธาตุอาหารในดินมันน้อย ดินไม่ดีคือดินที่มันธาตุอาหารในดินมันมีน้อยอ่ะแล้วถ้าเราไปใส่ข้าวแค่เนี้ยมันก็อาจจะไม่พอกินไงก็เลยเสริมหน่อย
ๆฉี ว่าไง ดินมีปัญหาไหม
เจออุปสรรคอะไรบ้างคะช่วยช่วยกันเล่าให้ฟังค่ะ
ดินผมไม่มีปัญหาครับดินเฮียก็มีปัญหา
แชร์ประสบการณ์กันถือถือว่าเราแชร์ประสบการณ์กัน
เมื่อกี้ผู้ใหญ่ก็ถามว่าทำไมปีนี้อ้อยกูฝนฝนมาแล้วอ้อยมันไม่ค่อยเขียว
ครับ
ไม่ค่อยโตผมก็บอกอ้าวก็ปีนี้มันแล้งยาวไง
แรงยาวระบบราก
ระบบอ้อยอ่ะเราก็บอกแล้วว่าระบบรากที่ทำให้อ้อยโตเนี่ยก็คือรากชุดบน ถ้าเราเข้าใจเรื่องรากอ้อยดี เราก็จะรู้ปัจจัยของวิธีของวิธีของอ้อย ก็คือรากชุดบนมันเป็นรากพืชที่สำหรับช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต
ครับ
พอมันแล้งนานหน้าดินบนข้างบนแห้งเยอะลึกรากชุดบนก็จะเสียหายเยอะ
บอกเขาจะแตกมาใหม่
กว่ามันจะชดเชย คือมันไม่ได้แตกใหม่เฮียมันอาจจะความชื้นมันลงไปปุ๊บแล้วมันจะฟูขึ้นมาได้เนี่ย
ตรงนู้นเลยค่ะ
มันต้องใช้ระยะเวลา แต่ถ้าเราเอายูเรียไปช่วยมัน หรือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ก็ไปช่วยมัน
ครับ
มันก็จะทำให้อ้อยแตกโตเร็วฟื้นเร็วขึ้น รากชุดบนก็จะมาเร็วขึ้น
ปีก่อนนู้นทำฝนมาได้ครับปีที่แล้วใส่ฝนไม่มาซ้ำ
อันนี้ก็เราก็ต้องจับจังหวะ
ครับ
อยู่ที่เราจับจังหวะแล้ว
ที่แล้วฝนหมดแล้วนะปีที่แล้วยี่สิบตุลาหมดฝนนะหมดยี่สิบตุลาปีนี้ยัง
ปีที่แล้วนี่เฮียได้ปลูกอ้อยไปประมาณกี่ไร่คะข้ามแล้งประมาณสักธันวาพฤศจิกาธันวาค่ะ
ร้อยกว่าไร่เองร้อยต้นต้น
อ่ะ
ปลูกเสร็จแล้วได้ใช้ยาคุมไหมคะหรือว่าใช้เครื่องมือกำจัดวัชพืชแทน
ทางนู้นเลยตักไปทางนู้นเลย
ใช้ใช้เครื่องมือควรผมใช้ไปยันนู่นแหละครับพฤษภาแต่ปีนี้อ้อยมันไม่คลุมไปข้ามแล้งมันมันไม่ตายแต่มันไม่โต
ก็
อืม
แต่มันไม่คุมพอเจอฝนปุ๊บก็ต้องใช้ยาคุม
ก็แสดงว่าเราการใช้ยาของเราคือเป็นทางเลือกสุดท้ายใช่ไหมคะ
ก็ก็สุดท้ายถ้าไม่คุมไม่ได้ไม่ทันแน่
อืม
อืม
ปีนี้นะสำหรับปีนี้
แล้วของของผู้ใหญ่ล่ะคะ ถ้าเอ่อที่ผ่านๆมาที่ใช้เครื่องมือรุ่นใหม่นี้แล้วเนี่ยลดต้นทุนในการใช้ยาคุมเพิ่มขึ้นไหมคะ
ลดนิดหน่อยครับ
ต้องต้องถามผู้จ่ายตังค์อะค่ะ ว่าลดได้เยอะไหมคะ
ลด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 นิดหน่อย
ลดนิดหน่อยหมายถึงว่าเคยจ่ายสักสองล้านเนี่ยเหลือเท่าไหร่คะประมาณ
เพราะว่า
อืม
สองล้านนะเหลือตั้งหกเจ็ดแสน
อ๋อ แสดงว่ายังได้รถโตโยต้าหรือรถเบนซ์อยู่นะคะ จากการที่ประหยัดการใช้ยานะคะ ใช่ไหมคะเจ๊
เพราะว่าหลักๆหลักๆเนี่ยคือเวลามันไม่ได้แล้วสภาพดินฟ้าอากาศมันแตกต่างกับทางภาคอีสานหรือว่าทางภาคเหนือตอนล่างอะไรนะมันมันแตกต่างกันเพราะว่าทางเพชรบุรีเนี่ยฝนมันจะหมดช้ากว่า
ฝน ฝนจะมาบ่อยกว่า
ครับพื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะของกระทะ
งั้นก็แสดงว่าเราปลูกอ้อยเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ความชื้นจากธรรมชาติมากกว่าใช่ไหมคะ
แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมปลูกได้ประมาณสามสิบไร่ ก็เลยต้องหยุด เพราะความชื้นใต้ดินมันไม่มีก็ไม่กล้าเสี่ยงถามว่าเสียไหมไม่เสีย
อืม เราอยู่ใกล้ทะเลแหล่งน้ำเราเยอะกว่าไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ
เราได้ทำแหล่งน้ำสำรองไหมคะ อย่างเช่นที่อาจารย์แขกเขาพูดบ่อยๆว่าอาต้องทำประกันชั้นหนึ่งนะ ต้องมีแหล่งน้ำต้องเตรียมดินระเบิดริปเปอร์ หรือไม่ก็ต้องขุดสระเตรียมน้ำต้องเจาะบาดาลเตรียมน้ำทำประกันชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนผีก็กินไม่หมดเลยยังไม่อิ่ม ให้แฟนผีหน่อย
แต่ว่าไอ้ระเบิดริปเปอร์ระเบิด
ทำเหมือนกินเผ็ดเลยอะ
แต่ว่าขุดสระมัน
เออ
นะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นเป็นที่เช่า
เผ็ดนี่ไง
ที่เช่า
อ้าว
อ๋อ
อืม
ที่เช่าเราไม่สามารถที่จะ
นั่นน่ะเอานั่นจืดเลย
เอางั้นจืดเลย
ลงทุนระยะยาวได้ เพราะเช่าเขาเยอะมากกว่าห้าปีหกปีอะไรเนี่ยเขาจะเอาคืน
ผู้ใหญ่ทำเยอะไหมคะ ประมาณสักกี่พันไร่คะ
เสร็จ
พันเศษๆนี่เครื่องมือชุดหนึ่งพอใช้ไหมคะเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็ก็พอนะแต่ว่าก็ต้องใช้แบบบวมบวมมุ่นนะถ้าบวมปั้น
อ๋อแต่รถตัดเนี่ยยังใช้บริการของเฮียพงศักดิ์อยู่นะคะ
เกือบ
ครับครับก็ตัดกามือด้วย
อย่างเครื่องปลูกล่ะคะ
อืม
ใช้ร่องเดี่ยวหรือร่องคู่คะ
ลองเดียวครับ
ใช้พันธุ์อ้อยเยอะไหมคะ ใช้ประมาณสักเท่าไหร่
ก็นิดหน่อย
นิดหน่อยประมาณเท่าไหร่คะ ถึงตันหรือสองตันไหมคะ
โอ้ไม่ถึง มันสักสี่ห้าร้อยโลได้มั้ง
ถึงตันไหม ฮะทำไมใช้น้อยจังล่ะคะ
เพราะเครื่องปลูกเขาน่าจะดีนะ
อ๋อ อย่างนั้นเงินก็เหลือเยอะเลยต้องเอาพันธุ์อ้อยส่วนที่
ปีนี้ผมพันอ้อยผมเหลือยี่สิบไร่
งั้นเจ๊ก็มีเงินเอาจากขายพันธุ์อ้อยเข้าโรงงานก็มีเงินเที่ยวต่างประเทศได้หลายรอบเลย หรือซื้อรถเบนซ์ได้หลายคัน เจ๊เป็นคนบริหารเงินเจ๊จะรู้ดีค่ะว่า save แค่ไหนเนาะ เพราะเครื่องมือแต่ละตัวจริงๆเขาก็มีหน้าที่ของเขามาช่วยเราทำงาน แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะขึ้นค่ะ
ครับ
อยากจะฝากไว้นะคะว่าเครื่องมือ เอ็นเค
พอละ
เอส ก็พยายามจะมองทุกอย่างเพื่อจะมาช่วยชาวไร่
อิ่มละ
แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อจะมาลดต้นทุนให้ชาวไร่ แล้วก็ทำทุกอย่างที่จะเป็นมิตรแท้ของชาวไร่อ้อยนะคะ คือชาวไร่ก็คือพี่น้องของเรา เราไม่มีชาวไร่เราก็ไม่มี เอ็นเค
ไม่เอาเลย
เอส นะคะ ต้องบอกว่าชาวไร่คือหัวใจของเราเนาะ
เออเอาลาบมาลาบมา
ก็เป็นพี่น้องกันไปทุกภาคก็เชื่อมกันทุกภาค
ผมอิ่มแล้ว อีกนิดนึง กินเป็นเพื่อนกัน
เรียกได้ว่าเปิดโรงเรียนเกษตรกรก็
กินเป็นเพื่อนกัน
ครับ
เพื่อชาวไร่เพื่อให้ความรู้เพื่อจะเป็นแนวทางที่ลดต้นทุนในการเป็นหนี้ บางชาวไร่บางคนก็เป็นหนี้เยอะมากค่ะ ก็คือยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ รุ่นพ่อยิ่งเป็นหนี้เยอะ ปลูกอ้อยมีแต่ต้นทุนใส่ลงไปโน่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมด ฉีดยาสี่ห้ารอบ ทำโน่นเยอะแยะไปหมดเลย บางทีก็หาทางออกไม่เจอว่าจะลดต้นทุนได้อย่างไรนะคะ เราก็ได้เป็นตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งแฟนเฟืองตัวหนึ่งเล็กๆ ที่จะมาขับเคลื่อนช่วยชาวไร่ถึงจะเป็นส่วนเล็กๆก็จริง แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อพี่น้องของเราชาวไร่อ้อยของเราทุกคนนะคะ ก็ได้แต่หวังว่าชาวไร่ก็คงจะ มอง เอ็น เค เอส เป็นเพื่อนนะคะ เป็นพี่เป็นน้องเหมือนกันนะคะ
เป็นอาจารย์เลยไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อนครับเป็นอาจารย์เลยครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ไม่รู้จะไม่รู้จะคุยอะไรฮะ
เดี๋ยวไป ปัสสาวะเด็
เกินหน้ากล้อง